ข่าวดีดวงD ค่ะทุกคนมาจัดอันดับดวงราศีเด่นออร่าเปล่งประกายในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กัน คำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายของอาจารย์ณัฐไพ่วิเศษทำนายดวงค่ะ คำทำนายจะเป็นยังไง ใครจะได้อันดับที่เท่าไหร่บ้าง มา มาดูกันเลย อันดับที่ห้านะคะ ก็คือราศีกุมและราศีธนูค่ะ เป็นช่วงที่หนักหนักเอาเบาสู้สุดๆมากๆเลยนะคะ เหนื่อยไหมเหนื่อยนะ แต่ต้องไหวค่ะ ทนอีกนิดนึงนะคะ สำหรับชาวราศีกุมและชาวราศีธนู เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ ฟ้าหลังฝนเนี่ยย่อมดีเสมอค่ะ มา ต่อมาอันดับที่สี่ค่ะ ได้แก่ชาวราศีตุลและชาวราศีเมถุนค่ะ เป็นกลุ่มที่อดทนทำงานหาเงินดีที่สุดเลยค่ะ แต่สุขภาพไม่ค่อยจะเอื้อบางอย่าง ดูแลสุขภาพเยอะๆนะคะ สำหรับชาวราศีตุลและชาวราศีเมถุน กำลังหางานอยู่อาจจะได้งานใหม่ด้วยนะคะ ก็เป็นข่าวดีในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ สำหรับชาวราศีตุลและชาวราศีเมถุนค่ะ อันดับที่สามค่ะ ชาวราศีมังกรและชาวราศีพิจิกค่ะ ค่อนข้างซีเรียสกังวลกับเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้าง บางทีก็คิดมากจนประสาทจะกินอยู่แล้ว สะสมบุญไว้เยอะๆค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรและชาวราศีพิจิก มันจะช่วยบางอย่างให้ดวงเราเนี่ยผ่านจุดแย่ๆไปได้นะคะ ก็เหมือนกับบางทีเรา มันจะมีความคิดมากของเราเนาะ อาจจะต้องลดความคิดมากลง แล้วก็ทำบุญเยอะๆ เผื่อว่าจิตใจจะได้ผ่อนคลายลงสงบขึ้นนะคะ อันดับที่สอง ชาวราศีพฤษภค่ะ แล้วก็ราศีมีน และก็ราศีกรกฎค่ะ เป็นความอดทนที่ได้รับการปลดปล่อยค่ะ ใช้คำนี้เลย บางอย่างทำแล้วจะได้ดีขึ้น เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีต่อดวงชะตาค่ะ แม้ว่าจะต้องขยันสร้างจะรวยก็ตาม ก็คือเหมือนกับว่าถึงแม้จะต้องขยันนะคะ แต่ว่าก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ ราศีมีน และราศีกรกฎมา เหลือสามราศีสุดท้าย อันดับที่หนึ่งก็คือราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีกันย์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ความสำเร็จและเป้าหมายจะมาเยือนขอให้ตั้งใจและพยายามจะปังอย่างแน่นอน การงานการเงินโชคลาภเป็นดวงเดือนนี้นะคะ เดือนตุลาคมนี้ที่โดดเด่นสุดๆ ความเฮงมาเยือนอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นอันดับนะคะ ทั้งห้าอันดับของทั้ง สิบสอง ราศีค่ะ อันดับที่ห้าเนาะ เป็นราศีกุมและราศีธนู ก็คือเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะผ่านไปได้ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอค่ะ อันดับที่สี่ ราศีตุลและราศีเมถุนค่ะ อดทน แล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็ใครอยากได้งานใหม่ก็มีสิทธิ์ได้งานใหม่ด้วยนะ อันดับที่สาม ราศีมังกร ราศีพิจิกค่ะ เอ่อ อย่าคิดมากนะคะ ถ้าคิดมากเนี่ยก็จะเครียดแล้วก็เป็นโรคเครียดเอาได้ ให้สะสมบุญไว้เยอะๆ แล้วก็ผ่านจุดแย่ๆมาได้ค่ะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะต้อง เอ่อ เผชิญอุปสรรคแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคนิดนึงนะคะ อันดับที่สอง ราศีพฤษภ ราศีมีน และราศีกรกฎค่ะ อดทนแล้วก็ได้รับการปลดปล่อย เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนดีมาก เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะดวงชะตาเปลี่ยนแปลงแล้วก็ขยันสร้างก็จะรวยค่ะ โอเค อันดับที่หนึ่งโอเค recap สั้นๆเลยคือ ความสำเร็จเป้าหมายมาเยือนอย่างแน่นอน การงานการเงินดีดีมากๆ แล้วก็ความเฮงมาเยือนนะคะ และนี่ก็เป็นการจัดอันดับดวงราศีโดดเด่นออร่าเปล่งประกายโดยอาจารย์ณัฐไพ่วิเศษทำนายทำนายดวงประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ดวงD แล้วก็ติดตามดวงD แล้วก็ข่าวดีดวงD ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ